โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีมื้อนี้เนาะสาวลาวก็พามาเบิ่งกบเนาะ เออ กบในเดือนเมษานี่แหละเนาะเขาฮ้องเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเบาะเนาะกบเดือนนี้มันสิมาผสมพันธุ์กันแล้วได้เนาะเออสิได้ลูกกบมาเลี้ยงอีกแล้วนี่ ในฤดูช่วงนี้มันจะเป็นประมาณนี้พุ่นน่ะซ้อนกันอยู่บักหลายๆโตโอ้ มันมาลี้อยู่ในนี่แหละเพราะว่าเราเอานี่ใส่เด้ อากาศร้อนในหน้าฝนพุ่นน่ะสามโตพาบกันพู้น นั่นผู้ใดบ่มักกบก็ขอโทษขออภัยเนาะผู้ใดมักก็ เลี้ยงเด้อเลี้ยงเด้อซื้อมาเลี้ยงกบนะ นี่ก็ว่าสิขยายออกอีกอยู่ซื้ออ่างผ้ามาใส่มาเลี้ยงเนาะดีแท้เราขุดแบบเป็นอ่างแบบขี้ตมขี้ดินหั้นนะกบเลี้ยงให้มันคือกบธรรมชาติเนาะมันอยู่นำตมนำดินเนาะเอาผักตบสะวาผักตบอิหยังมาใส่หั้นนะ อันนี้ก็บ่ได้เอาผักตบมาใส่เด้ประมาณนี้โอ้ซ้อนกันหลายโตเนาะนี่นะพุ่นน่ะ มีหยังหลายเนาะมาพามาเบิ่งกบเล็กๆน้อยๆบ่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะดนๆจึงได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะเวียกหลายช่วงนี้บ่ได้ไปเลาะถ่ายอิหยังมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะก็มีแต่ถ่ายกบบ่เป็ดไก่อยู่เรือนนี่แหละเนาะโดยก็มาเบิ่งนำกันส่ำนี้แหละเนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกท่านที่ยังอยู่นำกันยังเบิ่งหั้นนะเนาะเบิ่งคลิปนั้นนี้นี่มีแต่เอากบให้เบิ่งการเลี้ยงกบเลี้ยงหยังไปซั้นแหละ ขอบใจทุกท่านหลาย ๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมา support เนาะอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเด้อใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเนาะปีใหม่ลาวสงกรานต์เนาะ